คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป
สวัสดีค่ะคุณโมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังทางจสร้อยทุกท่านค่ะ
ค่ะทราบว่าเพิ่งไปพักผ่อนเล่นสกีกลับมานะคะเป็นไงบ้างคะ คราวนี้
ก็สนุก
ค่ะ
ค่ะสนุกดีค่ะช่วงปีนี้จริงๆแล้วหิมะมีน้อยนะคะ
อ้าวเหรอคะ
หลายๆที่นี่จะซบเซานักท่องเที่ยว
อืม อ๋อ
ที่มา ตั้งใจแต่ละปีที่จะมาเล่นสกีที่สวิสเนี่ย
ค่ะ
ธุรกิจการท่องเที่ยวซบเซาลงไปเยอะเลยแต่โชคดีอาทิตย์ที่ไปนี่โอ้โหอากาศดีก็เลยได้มีโอกาสออกไปเล่นสกีกันทุกวัน
อ๋อ อืม อืมค่ะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ได้มีโอกาสเห็น อะไรที่ไม่เคยเห็นอย่างเช่นได้เห็นคนตาบอดเล่นสกีนะคะ
อ๋อค่ะอย่างที่คุณโมเคยเล่าให้ฟังว่าคนตาบอด
แบบ ใช่ค่ะ
เขาก็นิยมที่จะมาเล่นสกีแล้วเขาก็มีความสามารถมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องมี ผู้นำที่คือเขาใส่วิทยุแล้วก็ฟังจากคุณครูที่จะแบบนำทางเข้าไปนะคะ
อืม
มันก็ต้องอาศัยความไว้ใจกันจริง
อืมน่าสนใจนะคะเดี๋ยวคง
ๆค่ะ
ถ้ามีโอกาสคงช่วยหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้สนใจเรื่องของนาฬิกาเพราะโอ้โหพอพูดถึงแบรนด์ต่างๆที่โด่งดังแล้วก็ราคานี่เป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีด้วยนะเยอะด้วยก็เลยและส่วนใหญ่จะมาจากสวิสทั้งนั้นเลยอะค่ะคุณโมคะเลยอยากจะให้คุณโมเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมนาฬิกาของสวิสถึงโด่งดังไปทั่วโลก ค่ะ
ที่จริงเนี่ยมันดูว่าใกล้ตัวมากเลยนะแต่ว่าโอ้โหมันไม่ได้ง่ายเลยกับข้อมูลอันนี้เนี่ย
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าโมว่าจริงๆแล้วสวิสนี่ถือว่าโชคดีตรงที่ว่า ด้วย ชื่อเสียงของเขาที่มีมาตั้งแต่สมัยแต่ก่อนมันมากกว่า500กว่าปีแล้ว
อืม ใช่
ที่เขาเป็น tradition ในการที่จะ มีอุตสาหกรรมหรือว่าในครัวเรือนมาก่อน
ค่ะ
ที่จะเรียนรู้เทคนิคหรือว่าความรู้ในการที่จะผลิตนาฬิกาออกมา
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าดังมากๆเริ่มมาจริงๆก็จากทางฝั่งของสวิสที่ติดเขตฝรั่งเศส
อืมค่ะ
แถวเจนีวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้นาฬิกาสวิสที่ผลิตออกมาสู่ตลาดทั่วไปในโลกเนี่ยก็มีมากกว่า50ยี่ห้อ
โอ้
คนไทยเราส่วนใหญ่
ค่ะ
จะรู้จักกัน Rolex
อ่าใช่แล้วโอเมก้า
ใช่ไหมคะ Rolex Patek Philippe อะไรพวกนี้
อืม
หรือว่า Tag Heuer
โอ้
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่
ซึ่ง ในคนสวิสเองเนี่ย
เป็นไงคะ
อย่างยี่ห้อ Rolex เนี่ยพอพูดถึง Rolex เนี่ยคนสวิสเองเขาไม่ได้ชื่นชมอะไรมากมายเลยนะคะ
อ้าวเหรอคะ
จริงๆค่ะคนสวิสเองจริงๆเนี่ยมีความรู้สึกว่า
อ๋อ ค่ะ
มัน รูปแบบของมันแต่ละอย่างเนี่ย เขาไม่ได้เคยเหมือนคนเอเชียเรา
อืม
หรือว่าตลาดที่อื่น แต่กลับกลายเป็นว่าอุตสาหกรรมของการส่งออกโรเล็กซ์เนี่ยทำรายได้ให้กับเขาเยอะมากเลย
ค่ะ อ๋อ
ในแต่ละปี
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างนาฬิกาสวิสเนี่ย ในการแต่ละเมืองที่เขาผลิตออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมี character ของรูปแบบของนาฬิกาแตกต่างกันออกไป
อืม
ถ้าอย่างยี่ห้อปาเตกฟิลิปเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งก็มาจากเมืองเจนีวา
อืมเอ๊ะแล้วโรเล็กมาจากเจนีวาด้วยไหมคะ
พอพูดถึง ใช่ค่ะใช่
เออใช่เจนีวาด้วยค่ะ
โรเล็กซ์ ค่ะแล้วก็อย่าง
อืม
IWC ที่คนไทยเราเห็นกันหรือว่า
ค่ะ
Tag Heuer
อืม
อย่าง IWC เนี่ยจะมาจาก Schaffhausen
อืมค่ะ
แล้วก็แต่ละเมืองเขาก็จะสร้างผลงานออกมาจริงๆแล้วเนี่ย เริ่มก่อตัวเป็นแบบเป็นโรงงานหรือเป็นบริษัทกันมาจริงๆก็ตั้งแต่ปี
อืมค่ะ
1815 แล้วก็ขยายตัวไปเรื่อยๆจากแต่ละรัฐไปเรื่อยๆไปหลายๆรัฐแล้วก็เรียนรู้เทคนิคในการ
ค่ะ
ฝึกทักษะหรือฝีมือต่อมาก็อาศัยเทคโนโลยีใหม่ๆสิ่งที่เขาเน้นก็คือคุณภาพ
อืม อืมใช่
คุณภาพที่ออกมา
ค่ะ
ชิ้นส่วนที่ใช้ต้องมีคุณภาพการดีไซน์รูปแบบการใช้งาน แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบคลาสสิกเป็นแบบสปอร์ตเป็นแบบเทคนิคในการนำไปใช้
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ พัฒนามาเรื่อยๆสิ่งสำคัญมาว่าสวิสเนี่ยมีการตลาดที่ดี
ค่ะ
เขาเจาะตลาดไปแต่ละที่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น หรือแม้แต่ในสวิสเองแม้แต่ บนภูเขาที่สูง เป็นสถานีรถไฟที่สูงที่สุดในโลก
ค่ะ
บนยุงเฟรายก
เออ
ขึ้นไปถึงตรงนั้นเกือบจะ 4,000 เมตร
ก็มีร้านขายนาฬิกาใช่
ก็มีร้านขายนาฬิกาของเขา
ค่ะใช่
เพื่อที่จะเจาะให้ลูกค้านักท่องเที่ยวสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ซื้อนาฬิกาติดกลับมาบ้านได้ด้วย
อืม อืม
แล้วการบริการหลังการขายนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่า
อืม
after sale service นี่สำคัญมาก
ค่ะ
ไม่ว่าไม่ใช่บริการการันตีแค่2ปี หลังจากหมดช่วง2ปีไปแล้ว อะไรที่มันขาดหายไป ที่มันจะต้องซ่อมแซมอยู่ก็สามารถที่จะกลับมาส่งมาเพื่อที่จะหาซื้ออะไร
อืม
เพื่อที่จะนั่นใหม่ได้
ค่ะ
อายุการใช้งานของเขานี่คุณภาพนี่สุดยอดเลยจริงๆถ้าอย่างใกล้ตัวโมเนี่ยที่โมเห็นนาฬิกาไม่ได้แพงอะไรมากมายอย่างคุณย่าของเด็กๆที่ใส่อยู่
ค่ะ
ที่สอดเนี่ย ราคาที่คุณแม่เขาใส่จริงๆไม่ได้แพงมากมาย 5-6 พันบาท
อืม
แต่คุณย่าเขาใส่มา50กว่าปี
โอ้โหค่ะ
50กว่าปีนี่มันแบบโหมันนานมาก
เออ ค่ะ
นาฬิกาเรือนหนึ่ง 5-6 พันบาทใส่มา50กว่าปี
อืม
ถือว่าคุ้มมากใช่ไหมฮะเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่
ค่ะ
แล้วก็อีกเรือนหนึ่งที่อย่างของคุณป้าเนี่ย โมรับมรดกมา IWC ป้าใช้มา60ปีแล้ว
อืม ค่ะ
60ปีแล้วยังมายกเป็นมรดกให้โมได้อีก
อืม
ทำให้เราเห็นถึงว่าโอ้โหนาฬิกาเรือนเล็กนิดเดียวเนี่ย แต่อายุการใช้งานของเขานี่มันคุ้มจริงๆคุ้มมากเลย
ค่ะ นี่มัน คุ้มขนาดนั้นแล้วเขายังจะสามารถผลิตแล้วก็จำหน่ายปริมาณมากๆได้เหรอคะ
ใช่ค่ะแทบไม่น่าเชื่อตรงนั้น
เพราะว่าคน เออค่ะ
ว่าถึงแม้สวิสเองเนี่ย จากแต่ละปีที่เขาส่งออกเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มากมายถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆสวิสส่งออกต่อปีจากข้อมูลของปี 2014 เนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นอุตสาหกรรมการส่งออกของนาฬิกาประมาณ
นาฬิกาค่ะ
28.6 ล้าน
อ๋อ
ชิ้นถ้าเทียบจากของประเทศจีน
โอ้
หรือของฮ่องกงเนี่ย
อ๋อ <laughs> นั้น
ที่โน่นเขายังส่งออกมากกว่า
ค่ะ
แต่มูลค่าของแต่ละชิ้นของเขาเนี่ย
อืม
มันจะสูงมากกว่า
ค่ะ
อย่างที่เขาสำรวจหรือว่าเปรียบเทียบมูลค่าของแต่ละชิ้นอย่างเช่นสวิสส่งออกแค่นั้นแต่ตกแล้วประมาณต่อเรือนเนี่ย ตกเฉลี่ยเรือนละประมาณ330กว่าดอลลาร์
อืม
ต่อชิ้นแต่ของจีนเนี่ยเมืองจีนตกแค่1ดอลลาร์
ค่ะ ค่ะ
1 ดอลลาร์
เออโอ้ต่างกัน300กว่าเท่า
มันต่างตรงมูลค่า
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าหลังจากเจอปัญหาเศรษฐกิจ ที่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกแล้วก็ภาวะ เงินสวิสค่าตัวของเงินสวิสที่แข็งตัวขึ้น ทำให้อุตสาหกรรมการส่งออกนาฬิกาเนี่ยซบเซาลงไปเยอะเลย
อืม
แต่เขาก็ยังโฟกัสไปที่คุณภาพต่อไปหรือว่าที่จะผลิต มองดูในเรื่องของความสวยงาม
อืม
แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาทางนี้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าการทำตลาดของเขา ที่จะให้ แบบรู้จักกันมันก็ยังไม่หยุดยั้งในตรงนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ นาฬิกาของสวิสทุกเรือนเนี่ยประกอบแล้วก็เสร็จที่สวิสเลยชิ้นส่วนทุกอย่างก็ทำมาจากที่สวิสอย่างนั้นไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะไม่
อืม
จริงๆแล้วที่บอกว่า Swiss Made เนี่ย
ค่ะ
ถ้าจากที่ หาข้อมูลแล้วก็ที่ได้มาเนี่ย จริงๆแล้วสมมุติว่าอะไหล่ อาจจะถูกผลิตชิ้นส่วนอาจจะมาจากประเทศอื่น
อืม
อย่างในกรุงเทพเรายังมีบางชิ้นส่วนของอย่างของลองจิน
ค่ะ
อย่างชิ้นส่วนที่เราผลิตในประเทศเรา
ค่ะ
แต่ว่าจะต้องถูกส่งกลับมาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ย จะไม่มากกว่า 50% แล้วก็จะต้องส่งกลับมาประกอบในสวิส
อืม อืม
แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพ
อืม
ถึงจะได้คำว่า Swiss Made
อ่าค่ะ
นั่นคือคำว่า Swiss Made ของเขาตรงนั้น
อืม ค่ะ
แล้ว ก็ส่งออกต่อไป อย่างเช่น Rolex เนี่ย หลายๆข้อมูลเนี่ยจะบอกว่า Rolex จริงๆเวลานักท่องเที่ยวมาซื้อ Rolex เนี่ย จริงๆซื้อที่สวิส หลายๆคนมากเปอร์เซ็นต์เลยบอกว่า Rolex ที่สวิสซื้อที่สวิสจะแพงกว่าซื้อที่หลายๆประเทศเลย
อืม
โมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงแต่อย่างยี่ห้อปาเจกฟิลิปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สวิสจะถูกกว่า
อ๋อ
ซื้อจากที่อื่น แต่ยี่ห้อนี้เนี่ยโอ้โหมีเงินแล้วไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ทันที
ใช่
ต้องมีการจองกันเป็น6 เดือนถึง8 เดือน
ค่ะ
กว่าจะได้โมเดลที่ต้องการ
อืม
แล้วเป็นอะไรที่แบบว่า ใช้เวลานานมาก
ค่ะ
นาฬิกาบางยี่ห้อของสวิสเนี่ยราคาสูงถึง6 ล้านกว่าสวิสฟรังก์ก็มีให้เห็น
โอ้ค่ะ
แพงมากเลย6 ล้านสวิส
แพง แพงตรงไหน
คุณ
<laughs> แพงตรงไหนคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าแพงตรงที่ว่ามันเป็น handmade
อืมเป็น handmade
แล้วมันใช้ ชิ้นส่วนที่ประกอบด้วยมือ
อืม
มากกว่า 2,500 ชิ้นส่วน
ค่ะ
มากกว่า 2,500 ชิ้นส่วน แต่โดยถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยนาฬิกาทั่วไปของสวิสเนี่ยมันจะมีประมาณ 200 300 ชิ้นถึง 1,500 กว่าชิ้น
ค่ะ
แต่ไอตัวเนี้ยเยอะมาก
อ๋อ
เยอะมาก
อืม
แล้วแบบโอ้โห มันแพงมากมายขนาดนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้แพงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่เขามีสตังค์
นาฬิกา นาฬิกาในความหมายนี่คือเครื่องประดับอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นของใช้คะ
โมคิดว่ามันเป็น ทุกวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าจริงๆมันเหมือนเครื่องประดับใช่ไหมคะ
อืมอืม
อย่างถ้าอย่างตัวโมเนี่ยคิดอย่างคนคิดง่ายๆอย่างโม
ค่ะ
บางคนเขาอาจจะคิดได้ว่าอย่างไม่รู้นะคะการมีเงินอยู่ในแบงก์เยอะๆเนี่ยเราสัมผัสไม่ได้
อ๋อ
แต่การที่เราเอาเงินเนี่ยมาแปลเป็นเครื่องประดับ
เออค่ะ
ที่มันสามารถติดตัวเราเนี่ย
อืม
เราสัมผัสมันได้ไปไหนมาไหนมันขึ้นอยู่กับรสนิยมไม่รู้นะคะ
อ่าเป็นไปได้อาจจะเป็นถือว่าเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งแล้วอาจจะแปลเอาไปแปลไปเป็นทุนได้หรือว่าจะเอาไปขายต่อได้อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะถือว่าเป็นการ
อย่างบางคนเนี่ย ใช่ไหมคะแล้วเป็นมรดก
ถือเป็นการลงทุนอย่างนั้นเหรอคะ
ถือเป็นการลงทุนและถือเป็นสิ่งที่เขา โมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เขาจับต้องได้ในตรงนั้น
อืม
แล้วก็บางทีเราก็ไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมต้องไปจ่ายแพงขนาดนั้น
ค่ะ อืม
อย่างนาฬิกา Swatch พวก Swatch Group อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
จริงๆมันสามารถซื้อได้ตั้งแต่เรือนละ39ฟรัง
อ่า
แล้วก็ใช้ได้เป็นสิบสิบปี
ค่ะ
เป็นสิบสิบปีแล้วก็เป็น Swiss made เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งมัน คนเราคิดไม่เหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
แต่ ถ้าเรามีเงินเยอะๆเนี่ยไอ้ของที่เราสะสมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นมรดกตกทอดไปถึงลูกได้
อืม
ใช่ไหมคะอย่างคนจีนเนี่ย
ใช่ใช่ อย่างสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยจะเห็นคุณแม่มีนาฬิกาโอเมก้า
คนจีน
เล็กๆสวยมาก
โอ้โห
แล้วคุณแม่ก็ยกให้นะแต่ด้วยความที่เราเด็กแล้วเราไม่รู้ว่าคุณค่ามันขนาดไหนป่านนี้หายไปไหนเราก็ไม่รู้ไปวางไว้ที่ไหน
น่าเสียดายคุณหมี
น่าเสียดายใช่ไหมคะโอเมก้าซะด้วยเออ
น่าเสียดายมากเลย เพราะโอเมก้านี่ดังมากโอเมก้านี่บอกว่าคนไทยเรารู้จักโอเมก้ามันหนักมากเลย
อ่าใช่ ค่ะ
นะตั้งแต่รุ่นโอเมก้าสปีดมาสเตอร์ซึ่งคนส่วนใหญ่จะรู้จักตั้งแต่สมัยที่นาซาเขา มองหานาฬิกาที่จะติดตัวนักบินอวกาศออกไปสำรวจโลก
นักบินอวกาศ อืม
นอกยานอวกาศสมัยนั้นทำให้โอเมก้าของ
ค่ะ
Speedmaster เนี่ยเริ่มดังแล้วก็สร้างชื่อให้กับสวิส
อ่า อืม
มาตั้งแต่ปี 1969
ค่ะ
เพราะอย่างน้อยที่สุดมนุษย์คนแรกของโลก ที่ใส่ติดตัวออกไป บนดวงจันทร์แล้วก็ออกไปแบบแขวนตัวเองอยู่
ค่ะ เออ
จนทำให้ชื่อเสียงของนาฬิกาสวิสเริ่มดังมาตั้งแต่สมัยนั้น
อืมค่ะ
ต่อมาก็ เลื่อนมาจนถึงเมื่อประมาณ50กว่าปีคุณหมี
ค่ะ
ด้วยจากที่ประวัติที่อ่านมา50กว่าปีให้หลังด้วยเหตุที่ว่าสวิสเนี่ยเขาพยายามที่จะมองหาแค่
ค่ะ
วิวัฒนาการใหม่ๆเพื่อที่จะพัฒนาเทคนิคนาฬิกาสไตล์ที่เป็น automatic
อ่าค่ะ
ทำให้เหมือนกับว่าเขาโฟกัสไปอีกทางหนึ่งทำให้ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกา เอาเทคนิคของการใช้แบตเตอรี่หรือเป็นควอตซ์
อืม
เอามาทำให้ตีตลาดโลก
ค่ะ
ทำให้สวิสเสียเวลาไปหลายปีมาก
เป๋ไปเลยใช่ไหมคะ
เป็น 10-20 ปีเลยทำให้ธุรกิจทางด้านอุตสาหกรรมการส่งออกเนี่ยซบเซาลง
อืม ค่ะ
ทำให้หลายๆโรงงานแทบจะปิดตัว
อ๋อ
จนต่อมาในปีพ.ศ. 1800กว่า
ค่ะ
ไอ้ Swatch Group ก็เกิดขึ้นมา
อืม
ที่จะทำให้สวิสเริ่มที่จะโฟกัสผลิตนาฬิกาถูกๆนาฬิกาพลาสติกนาฬิกาเหล็กซึ่งไม่ต้องจ่ายแพงแล้วก็ใส่แบตเตอรี่
อืม ค่ะ
แต่คุณภาพก็ดี
อ่า
แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่ามาช่วยชีวิต
ค่ะ
ทำให้ตลาดสวิสในการส่งออก เพิ่มผลผลิตขึ้นแล้วก็สร้างชื่อเสียงแต่อาศัย
อืม
เหมือนกับว่า ประสบการณ์แล้วก็ อาศัยอะไรที่เป็นมาช่วยชีวิตของบรรพบุรุษกับชื่อเสียงเขา
อืม ค่ะ
ทำให้เขามีชื่อเสียงมาจนต่อมาจนถึงทุกวันนี้
อ้าวนะคะแล้วปัจจุบันนี้บริษัททั้งหลายแหล่ซึ่งมีเยอะมากนะคะหลายยี่ห้อมากๆเขาก็ยังกิจการเขาก็ยัง รุ่งเรืองร่ำรวย
ยังอยู่ได้แล้วก็
รุ่งร่ำรวยอยู่ใช่ไหมคะ
ร่ำรวยร่ำรวย
อืม
อัปเดตมากเลยนะคะรายการคุณหมีเนี่ยวันพรุ่งนี้เขาก็จะมีการจัดนิทรรศการ
ค่ะ อ่า
การแสดงของนาฬิกาโลกที่บาเซล
ค่ะ
เขาเรียก Baselworld ของปี 2016 ตั้งแต่วันที่
อืม อืมค่ะ
17 ถึงวันที่ 24 มีนาคม
ค่ะ
ซึ่งทาง นิทรรศการเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าจะมีผู้มาเยี่ยมชมประมาณ 150,000 คน
โอ้ค่ะ
ที่บาเซล
อืม
แล้วก็จะมีบริษัทต่างๆจากทั่วโลกมากกว่า 40 ประเทศ ก็จะมาตั้งบูธเหมือนมาตั้งร้านอยู่ประมาณ 1,500 บริษัท
อืมค่ะ
นะคะของสวิสเองก็จะส่งไปประมาณ 300 กว่าบริษัท
โอ้ค่ะอืม
แล้วก็จะจัดแสดงสินค้า
ค่ะ
โชว์สินค้าใหม่ๆจากยี่ห้อต่างๆทั่วโลก
โอ้โห
โดยเฉพาะอย่างของสวิสเนี่ยของโอเมก้าของปาเจกฟิลิปของโรเล็กซ์
อืม
ของอะไรหลายๆยี่ห้อ
ค่ะ
น่าสนใจมาก
<laughs> ค่ะ
ปีนึงก็จะมีสองครั้ง
เรา ก็ได้แต่ฟังอะค่ะฟังแล้วก็คงจะต้องปล่อยให้ผ่านไปอะค่ะ
ใช่ไหมคะ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเราค่ะแต่คนไทยก็มีไปถอยกันออกมาเยอะนะคะยี่ห้อแพงๆทั้งเลยแหละ
คนไทยเรา นี่ โหนักท่องเที่ยวไทยนี่ถือว่าเนื้อหอมเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวเอเชียอย่างเช่นคนจีนเนี่ย
โอ้โห
คุณหมีเองก็ต้องเห็นนะตอนไป
ค่ะโอ้
ลูเซิร์นมา
ค่ะเขาไปเข้าแถวรอซื้อเนี่ยค่ะนาฬิกาแพงๆทั้งนั้นเลยคนจีนทั้งนั้นค่ะ
คือแบบ แล้ว อย่าง กูเบแลงหรือว่าบุ๊คเลอร์เนี่ยพอเขารู้ว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวจีนจะลงสัก3 บัตเนี่ยเขาปิดร้านเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เขาไม่รับนักท่องเที่ยวอื่นเลยนะเขาปิดร้านขังนักท่องเที่ยวไทยหรือคนเอเชียไว้ในนั้นเลย
ค่ะ ต้องซื้ออย่างน้อย
เพราะมันคุ้มจริงๆ
แล้วแต่ละคนเข้าไปก็ไม่ได้ซื้อเรือนสองเรือนนะเขากวาดซื้อแบบเยอะมาก
ใช่ไม่ได้ซื้อให้ตัวเองอย่างเดียวเขารับฝากซื้อจากญาติพี่น้องกันอีก
ใช่ ใช่
โดยเฉพาะแบบนักท่องเที่ยวจีนอย่างสมัยแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาบอกว่าพวก นักการเมืองอ่ะ
อืม
โอ้โหเขาขนซื้อกันแบบเยอะมาก
ค่ะ
เยอะจริงๆ
ค่ะ
แล้วแบบ โอ้ยเขาร่ำรวยกันจริงๆเพราะฉะนั้นคนเอเชียเรานี่สุดยอดเลย
นะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ที่แบบว่าคนสวิสเห็นคนเอเชียเข้าร้านพวกนี้แล้วจะแบบยิ้มแก้มแทบปริ
ตาโตเลยล่ะค่ะ
ยังไงก็ตามแต่ก็ยังเป็นแบบนักท่องเที่ยวที่เนื้อหอมที่เขาอยากจะ
อ๋อ ค่ะ
ต้อนรับกันจริงๆมากๆเลย
อืมนะคะ ค่ะวันนี้ได้ ได้ความรู้สนุกสนานนะคะแล้วก็เห็นภาพแล้วนะคะโอ้สวิสนี่เขายังโด่งดังแล้วก็ยังคงความโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องนี้อยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคนสวิสเลยอะ
อ่า ใช่
ว่าไหมคะ
ค่ะใช่
พูดถึงสวิสก็นึกถึงนาฬิกาสวิสเลยล่ะ
ใช่แล้วก็นึกถึง
ต้องไป
คุกคูคล็อกด้วยนะคะ นาฬิกาคุกคูคุกคูชอบมาก
ค่ะ คู่ครูจริงๆคู่ครูนี่จริงๆเหมือนแอบไปเลียนแบบของคนเยอรมันเข้ามาเนาะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ แต่มีชื่อเสียงมากค่ะ
แต่ ว่ามันก็มีชื่อเสียงอะนะคะ
อืมใช่
ในส่วนตรงนั้นคุณหมีต้องกลับไปหาโอเมก้าที่รับมรดกมานะ
โอ้หาไม่เจอแล้วค่ะนะคะ
มัน มันเป็นอันติกแล้วนะคะนั่นน่ะ
ใช่ใช่ยังนึกภาพออกเลย
แต่ว่า
ตัวเรือนจะสี่เหลี่ยมนะคะหน้าปัดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็สายหนัง
เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห
อืม
เป็นของหายากแล้ว
หายากละนะคะ
ถึงจะเดินไม่เดินก็ยังส่งมาหาอะไหล่เพิ่มเติมได้
ค่ะ โอ
ผู้ม้องดูแล้วในกาสวิสนี่เหมือนจะการันตีตลอดชีวิตเลยนะคะ
อืมค่ะนะคะ
จริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณโมค่ะวันนี้สนุกสนาน
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ฟังที่มีนาฬิกาสวิสลองไปค้นดูนะคะจริงๆบ้านเราเนี่ยอดีตนี่โรเล็กซ์โอเมก้าดังมากนะรวมไปถึง โอลิสก็ดังนะคะใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยยี่ห้อหลุยส์วิตตองก็มีนะเขาทำนาฬิกาด้วยไม่ใช่ทำเฉพาะกระเป๋าอย่างเดียวก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะช่วงนี้เราพักก็เป็นช่วงของคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป